เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 26 กุมภาพันธ์ 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ อัปเดตข้อมูลดีๆจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 135 ตอนพิเศษ 8 งองู วันที่ 15 มกราคม 2563 ระเบียบคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ข้อ 11 กำหนดให้โรงงานน้ำตาลต้องแจ้งวันปิดหีบอ้อยล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วัน โดยข้อมูลล่าสุดในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ โรงงานน้ำตาล 22 แห่งจากทั้งหมด 57 แห่ง ได้แจ้งวันหยุดแจ้งคิวรับอ้อย วันปิดหีบอ้อย บางแห่งมีการแจ้งเลื่อนวันปิดหีบอ้อยออก มีรายชื่อและวันที่อัปเดตในคลิปนี้ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มที่ไทยรุ่งเรืองสกลนครปิดหีบไปเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ วังคณายอู่ทองสุพรรณบุรี ปิดหีบไป 15 กุมภาพันธ์ สหเรืองมุกดาหาร ปิดหีบ 22 กุมภาพันธ์นะคะ น้ำตาลสุพรรณบุรี ปิดหีบ 23 กุมภาพันธ์ วังคณาย มหาวังมหาสารคาม ปิดหีบ 26 กุมภาพันธ์ ทีเอ็นท่าหลวง ปิดหีบ 28 กุมภาพันธ์ เริ่มอุดมอุดรธานีแจ้งปิดหีบ 28 กุมภาพันธ์ สระบุรี 2 สะโบดลพบุรี แจ้งปิดหีบ 29 กุมภาพันธ์ มิตรผลเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมินะคะ แจ้งปิดหีบ 29 กุมภาพันธ์ เกษตรผลอุดรธานีแจ้งปิดหีบ 29 กุมภาพันธ์ นิวกรุงไทยกาญจนบุรีแจ้งปิดหีบ 29 กุมภาพันธ์ ท่ามะกากาญจนบุรีแจ้งปิดหีบ 29 กุมภาพันธ์ น้ำตาลสิงห์บุรีแจ้งปิดหีบ 29 กุมภาพันธ์ ขอนแก่น 1 น้ำพองขอนแก่นนะคะ แจ้งปิดหีบ 1 มีนาคม มิตรกระสิทธิ์แจ้งปิดหีบ 2 มีนาคม มิตรอำนาจเจริญแจ้งปิดหีบ 2 มีนาคม มิตรด่านช้างสุพรรณบุรีแจ้งปิดหีบ 2 มีนาคม ไทยอุดรธานีแจ้งปิดหีบ 2 มีนาคม ประกาศปิดเดิมเป็นวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไทยรุ่งเรืองบ้านไร่อุทัยธานีแจ้งปิดหีบ 2 มีนาคม ขอนแก่น 2 วังสะพุงจังหวัดเลย แจ้งปิดหีบ 3 มีนาคม น้ำตาลทรายกำแพงเพชรแจ้งปิดหีบ 3 มีนาคม และน้ำตาลสุรินทร์แจ้งปิดหีบ 15 มีนาคม 2567 ทั้งนี้วันที่กำหนดไว้นี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่ละแห่งมีรายละเอียดแตกต่างกัน วันหยุดจุดประทับตรารถบรรทุกอ้อย วันหยุดรับแจ้งคิวอ้อย วันปิดหีบอ้อย สามารถสอบถามกับโรงงานน้ำตาลได้โดยตรงนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับโรงงานน้ำตาลทยอยแจ้งปิดหีบอ้อย 22 แห่งจากทั้งหมด 57 แห่ง อัปเดต 26 กุมภาพันธ์ 2567